เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนงานนะครับ นี่เราลอง test โปรแกรมแล้ว นี้ก็กดสตาร์ทเครื่องครับ เดี๋ยว tool stopper จะมานะครับ ปึ๊บ มาแล้วก็จะหยุดครับ เราเอาฝั่งนี้เข้าข้างในนะครับ ฝั่งที่เราเขียนไว้ในแคมอ่ะล็อกปากกา ล็อกแน่นๆ แล้วเราก็กดสตาร์ทอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวงานวิ่งเข้าศูนย์ ก็งานให้ขนานกันนะครับ ขนานกับแท่งขนาน ฟิต แล้วก็ กดสตาร์ท นะครับ stopper จะวิ่งออกฝั่งนู้นนะครับ โอเคละ แล้ว นะครับ stopper จะวิ่งหลบเหลี่ยมนี้พอดี ต้องวิ่งถอยออกฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อยยกแซดขึ้นนะครับ โอเคครับเครื่องก็จะทำงานประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ โอเคผมหยุดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อไปจะทำว่าโปรแกรม stopper เขียนยังไงครับ จำว่า tool stopper อยู่ tool ที่เจ็ดนะครับ นะครับที่มันเป็นแบริ่งสามสิบสองมิลเนี่ย ผมใส่ค่า geometry ไว้สามสิบสองมิลเพราะว่ามันเป็นลูกปืน ขนาดสามสิบสองมิลนะครับ โอเคเดี๋ยวผมถ่าย stopper tool ให้ดูนะครับขอบคุณครับ